สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาค่ะ คุณได้ราชินีถือถ้วยนะคะ ส่วนเขาเป็นอัศวินถือคทากลับหัวนะ ไพ่กลับหัวทั้งคู่นะคะ วันนี้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าอารมณ์ร้อนหรือว่าเซนซิทีฟมากเกินไปเนี่ย จะทำให้คุณสองคนมีปัญหาได้ แล้วก็ถ้ามีปัญหาแล้วก็ทะเลาะกันเนี่ย อาจจะถึงขั้นเลิกลาได้นะคะ แตกหักได้ ดังนั้นก็เตือนไว้ว่าถ้ามีอะไรอย่าเพิ่งคุยดีกว่านะคะ ดูแลตัวเองอยู่ใครอยู่มันไปก่อนนะ มีไพ่ Love Yourself First นะคะ บางทีเนี่ยถ้าเรามีอะไรนะคะที่เป็นปัญหาส่วนตัวของเรา ก็ไม่ควรที่จะไปปรึกษาแฟนเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาก็ไม่พร้อมนะคะไพ่ที่ให้ดูแลตัวเองอ่ะถึงได้ขึ้นมาบอกนะคะว่าวันนี้จัดการเรื่องของตัวเองค่ะ อยู่ใครอยู่มันได้ something better นะคะ อย่างไรก็ตามไม่ต้องเป็นกังวลใจอะไรมากมาย เพราะว่าพลังงานในวันนี้ไม่ได้จะอยู่ตลอดไปนะคะ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะ มันเป็นแค่ช่วงนี้นะคะ ที่มี challenge เข้ามานะ